สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมารีวิวของที่เราเพิ่งสั่งมากันนะคะ ค่ะ คือเราก็ซื้อมาทั้งหมด สอง อย่างนะ ก็คือประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ แล้วก็เป็นชีตของรามนะคะ สั่งจาก Lazada ก็คือประมวลนะคะ อันนี้คือประมวล ก็คือเขาอะแกะไม่เป็น ก็เลยแกะมั่วๆ แบบแกะมั่วมากๆเลย ดูวิธีการแกะของเรานั่นสิ คือแบบ เออ ตอนเห็นชีตตัวเองก็ท้อเหมือนกัน กระชากซะ นึกว่าไม่ใช่หนังสือ จริงๆมันน่าจะเอาไปห่อเป็นปกได้ แต่เราทำไม่เป็นก็เลยไม่ได้ทำนะคะ อ่า เงอะงะ เงอะงะ พลิกไปรอบหนึ่ง หนึ่งสเต็ปไปเลยค่ะคุณน้อง แอน แต๊มาแล้ว แล้วก็เปิดอ่านนิดหน่อยทำเป็นรู้เรื่องนะคะ ต่อไปก็เป็นชีตรามนะคะ ก็คือจริงๆเราไม่ใช่คนที่อ่านชีตสรุปเท่าไหร่ แต่เพราะว่าเราซื้อหนังสือมาผิด คือเราซื้อในเว็บเขาแล้วเว้ย แต่เราอ่านรหัสวิชาผิด ก็เลยซื้อผิดมาสองวิชาเลย ก็ต้องซื้อชีตมาอ่าน เพราะว่าในเว็บเขาหมดแล้ว ยังซวยเลยค่ะ นี่เขาตกใจอะไรคะ เขาแถมแมสมาให้นั่นเอง อื้อหือ เวอร์วังมาก ความตื่นเต้นของเรานั้นคือ ตื่นเต้นแหละ แต่ว่าต้องแกะก่อน แกะที่ยากลำบากกระชากลากถูมาก ฉันสงสารชีตเหลือเกิน ตอนแกะไปก็แอบสงสารตัวเองเหมือนกัน อ่า จริงๆตอนนั่งมองก็คือยังไม่ได้อ่านรายวิชาเลย ยังงงอยู่ทำไมเล่มเหมือนกัน แล้วก็เข้าใจทันที <laughs> ต่อไปก็จะเป็นนะครับ รีวิวแมส <laughs> ไม่ใช่แล้ว คือเราตื่นเต้นเว้ย เพราะเขาแถมแมสมาด้วย แบบไม่เคยเจออย่างเงี้ย ก็แบบ อืม
ขอบคุณที่รับชมนะคะ บ๊ายบาย ไปลิ้ว
แปะคอนแทคไว้ตรงนี้เลย อย่าลืมไปติดตามกันนะคะ